หกสิบ วินาที รู้ครบจบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik จอดรถทิ้งไว้นาน ระวังยางมีปัญหา การจอดทิ้งไว้นานๆ โดยไม่ได้นำไปขับใช้งาน จะทำให้ลมยางค่อยๆ อ่อนลง เนื่องจากน้ำหนักของรถยนต์ที่กดทับลงบนยาง นอกจากนี้การจอดรถทิ้งไว้เกิน หนึ่ง เดือนทำให้มีการกดทับในบริเวณเดิมๆ ของหน้ายางที่สัมผัสกับพื้น หรือที่เรียกกันว่า flat spot ลักษณะอาการคือโครงยางไม่คืนตัวและเสียรูปทรง เมื่อนำยางที่เสียรูปทรงไปใช้งาน จะมีอาการสั่นและควบคุมรถยาก อาจทำให้ยางระเบิดอีกด้วย ดังนั้นก่อนนำรถกลับมาใช้งาน ควรนำรถไปตรวจเช็คสภาพความพร้อมเพื่อความปลอดภัย ตุลาคมนี้คุ้มเลือกได้ เมื่อเปลี่ยนยาง Pirelli สี่เส้นที่ B-Quik ทุกรุ่นทุกขนาด รับไปเลย ส่วนลด turn ยางเก่า หนึ่งพัน บาท หรือคูปองแทนเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวๆ สิบ เดือน กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าสาม ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik